พระสารีบุตรได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ ปฏิสัมภิทามรรคว่า ศีลคือเจตนา ความตั้งใจที่จะงดเว้นจากทางทุจริตสามคือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม และวจีทุจริตสี่ก็คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อครับ ชีวิตที่ปลอดภัย ชีวิตที่ปลอดภัยคือชีวิตที่ไม่ละเมิดกฎแห่งกรรม หากแต่ละคนในสังคมรักษาศีลไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ครอบครัวหรือสังคม ประเทศ โลกนั้นย่อมมีความสงบสุขเรียบร้อย ไม่เกิดความวุ่นวาย การรักษาศีลจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อสังคม วัตถุประสงค์ในการรักษาศีล การรักษาศีลมีวัตถุประสงค์ห้าประการก็คือ หนึ่ง เพื่อป้องกันชีวิตเราในภพชาติปัจจุบัน ไม่ให้พบกับความทุกข์ ความเดือดร้อน และความเสื่อมเสีย อันเนื่องมาจากการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง เพื่อให้เกิดความสุข ความดีงามในการดำเนินชีวิต สาม เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ความดีงามแก่ครอบครัวและสังคม สี่ เพื่อเป็นการป้องกันชีวิตของเราในภพชาติต่อไป ไม่ให้พบกับความทุกข์ ความเดือดร้อน และความเสื่อมเสีย อันเนื่องมาจากการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห้า เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณธรรมที่สูงขึ้นไป ได้แก่สมาธิและปัญญา อันจะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ครับ สำหรับอานิสงส์ของศีลห้ากับการออกแบบชีวิต ศีลห้าข้อเราต้องรักษาให้เป็นปกติ ชีวิตของเราก็จะออกแบบให้สมบูรณ์ ด้วยรูปสมบัติอย่างงดงาม อานิสงส์ของศีลห้ากล่าวโดยย่อมีดังนี้ครับ ถ้าต้องการมีอายุยืน มีพละกำลังมาก ร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัย มาเบียดเบียน ไม่พิกลพิการ ให้รักษาศีลข้อหนึ่ง ถ้าต้องการให้ทรัพย์สินเงินทองที่รักษาเก็บไว้ ทั้งที่เป็นมรดกตกทอดที่แสวงหามาได้ด้วยความสุจริตไม่สูญเสีย ปราศจากต่างๆ เช่น อุบัติเหตุ อัคคีภัย ภัยธรรมชาติ ถูกขโมย ถูกโกง ให้รักษาศีลข้อที่สองครับ ถ้าต้องการสมหวังกับความรัก มีคู่ครองที่ซื่อสัตย์ มีรูปร่างหน้าตาดี ไม่อ้วนหรือว่าผอมเกินไป ไม่สูงหรือว่าเตี้ยเกินไป ไม่พานพบกับความเสียใจเรื่องคู่ครอง ไม่พลัดพรากจากคนรักหรือของรัก ไม่ถูกเพศตรงข้ามหลอกลวง ให้รักษาศีลในข้อที่สามครับ ถ้าต้องการมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ฟันสวย ขาวสะอาด เรียบเสมอกัน กลิ่นปากหอม คำพูดมีแต่คนเชื่อถือ ไม่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ได้รับความจริงใจจากผู้อื่นอยู่เสมอ ให้รักษาศีลข้อที่สี่ ถ้าต้องการมีสติมั่นคง ความทรงจำดี ไม่หลงลืมง่าย ไม่โง่ ไม่เป็นบ้า ให้รักษาศีลข้อที่ห้าครับ ความดีสากลนั้น ส่งเสริมให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ปราศจากเวรภัยทั้งห้าประการ สามารถรักษาศีลห้าได้เป็นนิจอีกด้วย นั่นคือส่งเสริมให้ทุกคนไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่เสพสุรายาเมา กฎเกณฑ์ในการวินิจฉัย กฎเกณฑ์ในการวินิจฉัยเรียกว่า องค์ของศีล เป็นเครื่องตัดสิน ถ้าครบองค์ของศีล ศีลข้อนั้นก็ขาด ถ้าไม่ครบองค์ที่วางไว้ ขาดไป ข้อหนึ่งหรือสองข้อ ถือว่าศีลไม่ขาด แต่ถือว่าศีลก็เศร้าหมอง องค์ของศีลที่วางไว้ จึงเป็นเครื่องเตือนใจ ให้สำรวมระวังไม่ประมาทครับ ทำไมเราต้องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ สิ่งที่บีบคั้นเราตั้งแต่ยังเป็นทารก อยู่ในครรภ์ของแม่มารดา คือความหิว ความกระหาย การถ่ายของเสียออกจากร่างกาย พอเราหิว เรากระหาย เราก็เตะถีบ ดิ้นรนให้แม่รู้ว่าเราหิว ยิ่งครรภ์แก่มากเท่าไหร่ ตัวเราใหญ่ขึ้นเกือบสามกิโลกรัม ทั้งถีบ จนท้องแม่ปูดออกมาเป็นรูปข้อศอก รูปเข่า รูปเท้าเรา นั่นแหละครับ ประเคนใส่จนกว่าคุณแม่เราจะตะเกียกตะกาย หาอะไรมาดื่มหรือกลืนกินอะไรลงไป ให้เราหายหิว จนจะหยุดอาละวาด ยิ่งเด็กผู้ชายยิ่งแรงดีกว่าเด็กผู้หญิงหลายเท่านัก ที่สำคัญอย่างน่าประหลาดใจ คืออาละวาดตรงเวลาเหมือนมีนาฬิกาแขวนไว้ในผนังท้อง ถ้าอาหารเครื่องดื่ม ลำเลียงเข้าไปผิดเวลา ประมาณห้านาที เป็นเรื่องทีเดียว เพราะความทุกข์ที่เกิดจากความหิวกระหาย ตั้งแต่ยังไม่เดียงสา สายสะดือที่ต่อเชื่อมกันไว้ พอคุณแม่กิน คุณลูกก็พออิ่มไปด้วย พออิ่มไปสักพัก สบายอกสบายใจ ก็ง่วงหลับ พาคุณแม่ง่วงหลับพับตามไปอีกด้วย ลองสังเกตดูผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ จะง่วงจนทนไม่ไหว เผลอหลับงีบ คู่มือคุณแม่ทั้งหลาย จึงแนะนำให้พักผ่อน หลังรับประทานอาหารกลางวัน ประมาณ สามสิบ นาที เพื่อซ่อมแซมร่างกายเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้สดชื่นขึ้น พอเราตื่นขึ้นมา อาหารย่อยเสร็จ จัดแจงปล่อยของเสีย ฝากให้คุณแม่ช่วยกำจัดออกมาให้อีก ยิ่งครรภ์แก่เท่าไหร่ ยิ่งหิวบ่อยเท่านั้น ร่างกายจะอ้วน อุ้มทั้งน้ำหนักตัวคุณแม่ และเริ่มขยายสัดส่วนต่างๆ ทั้งน้ำหนักทารกในครรภ์ เริ่มเกิดอาการปวดหลัง เพราะการขาดความสมดุลของท้องที่ยื่นล้ำออกมา เป็นตะคริวที่ขาเพราะแคลเซียมถูกดึงไปใช้สร้างกระดูก ให้ลูกทารกอีกต่างหากครับ พอคลอดจากครรภ์มารดาบอกได้ว่าเราเกิดมาพร้อมกับความทุกข์ทันที ที่เกิดก็ร้องไห้ออกมา ตกใจแสงไฟสว่าง เสียงคนคุยกัน เสียงเครื่องมือ อุณหภูมิ หนาว ร้อน ไม่พอเหมาะเหมือนอยู่ในครรภ์มารดา เดี๋ยวหิว เดี๋ยวกระหาย เดี๋ยวปวดหนัก เดี๋ยวปวดเบา มันตามบี้ตามบีบเราอยู่อย่างนี้ ถึงได้พากันร้องไห้ออกมา ถึงได้บอกกับเรา เกิดมาพร้อมกับความทุกข์ ตั้งแต่วันเกิด จนถึงวันนี้ไม่มีว่างเว้น แม้แต่วันเดียว นี่ก็คือความจริงของชีวิตที่เราจะต้องเผชิญครับ ทำไมเราหนาว เพราะขาดธาตุไฟ จึงต้องหาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาใส่หาที่อยู่อาศัยไว้หลบฝนหลบหนาว ทำไมร้อน เพราะขาดธาตุลมจึงต้องหาเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับฤดูมาสวมใส่ หาพัด หาพัดลม หาเครื่องปรับอากาศมาใช้ดับความร้อนอบอ้าว ทำไมหิว เพราะขาดธาตุดินจึงต้องหาอาหารมาใส่ปากใส่ท้องของเราเพื่อดับความหิว ทำไมกระหาย เพราะขาดธาตุน้ำจึงต้องหาน้ำหาเครื่องดื่มมาดับความกระหาย ความหนาวร้อน อาการหิวกระหายมีมาก ทำให้เกิดธาตุแปรปรวนจึงต้องหายารักษาโรคมาบรรเทาอาการ อันเกิดจากความเกินพอดีที่ร่างกายได้รับมา เพราะฉะนั้นสภาวะของความหนาว ร้อน หิว กระหาย จึงเป็นที่มาของปัจจัยสี่ ก็คือเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม บ้าน ที่อยู่อาศัย อาหาร น้ำ และยารักษาโรค ไม่ใช่ว่าเอาปัจจัยสี่มาพูดเล่นลอยๆ ตั้งแต่เล็กจนโตมา เราไม่ได้ฝึกคิดพิจารณาว่าปัจจัยสี่เหล่านี้มีหน้าที่อะไรกันแน่ นอกจากเราไม่ค่อยได้คิดแล้ว เรายังทำตามใจตัวเอง โดยเอาความอยากแบบไร้ขอบเขตเป็นที่ตั้งครับ มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับความสกปรก มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับความสกปรก เป็นเรื่องที่เราไม่อยากได้ยิน ไม่อยากนำขึ้นมาพิจารณา แต่ว่ามันก็คือความจริง ตอนคลอดจากครรภ์มารดาก็สกปรกไปทั้งตัว ตัวเราสกปรกเพราะประกอบด้วยธาตุสี่ ซึ่งประกอบกันเป็นเซลล์ เนื่องจากธาตุสี่ในตัวไม่บริสุทธิ์ เซลล์ในตัวของเราก็เกิดจากธาตุ มันมีอายุไม่ยาว ทุกหนึ่งนาที มันตายไป สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเซลล์ ที่เราอยู่ได้เพราะว่าเซลล์มันเกิดมาใหม่ ชดเชยเซลล์ที่ตายทุกวินาที ร่างกายจึงสกปรกตลอดเวลา เมื่อกายไปสัมผัสเสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย และสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็พลอยสกปรกไปด้วย อาหารที่เราจัดวางไว้ก่อนรับประทานเข้าไป รูปลักษณ์ กลิ่น สีสัน ดูดี หอม ยั่วน้ำลายไปหมด เมื่อผ่านเข้าสู่ร่างกายของคนเราไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น สิ่งที่ร่างกายขับออกมา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน จะเป็นแก๊ส ของเหลว ของแข็ง ล้วนไม่น่าดู ไม่น่าดมไปทั้งนั้นครับ แต่มีความสกปรกเป็นที่รังเกียจของทุกคน แต่มนุษย์กลับมองความจริงนี้ไม่ออก คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ต่างสรรหาของหอมมาทามากลบความเหม็นเหล่านี้ เด็กทารกที่คลอดมาใหม่ นาทีหนึ่งเซลล์ตาย สามร้อย ถึง สี่ร้อย ล้านเซลล์ แต่มีเซลล์มาเกิดใหม่ชดเชย เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย ล้านเซลล์ เด็กก็เลยโตวันโตคืน แต่พอถึงวัยกลางคนอายุมีเลขสามนำหน้า เซลล์เกิดกับเซลล์ตายพอๆกัน จะเริ่มดูไม่หล่อไม่สวย แต่ไม่ถึงกับแก่ แต่พอเลยวัยนั้นเรื่อยๆ เซลล์ตายมากกว่าเซลล์เกิด ผมเริ่มหงอก หนังเริ่มเหี่ยว คางเริ่มยาน ต้องไปดึงกันให้มันเด้ง สิ่งที่เสื่อมสลาย คล่ำคลาไปแล้วไม่กลับมาเหมือนเดิม เขาเรียกว่าวัยชรา ซึ่งเรามักยอมรับกันไม่ได้ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ ในวัยไหนๆก็ตาม เซลล์ที่ตายไป หากไม่ชำระปล่อยให้หมักหมม สกปรกติดอยู่ทุกวัน มนุษย์ก็คงมีสภาพไม่ต่างกับซากศพที่ตายไป ที่ต่างกันก็เพียงแค่เคลื่อนที่ได้เท่านั้นครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมองสิ่งเหล่านี้ออก ทั้งๆที่เมื่อครั้งกระนั้นยังไม่มีกล้องจุลทรรศน์ก็มองออก ทรงเห็นว่าเราคือศพเคลื่อนที่ เสื้อผ้า อาหาร ยารักษาโรคที่บริโภคใช้สอย พลอยสกปรกไปด้วย เนื้อสัตว์ที่กลืนกินลงไป บังคับให้คนกลายเป็นป่าช้าเคลื่อนที่ อีกเหมือนกัน ทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อสัตว์แต่ละชนิดที่เรากินเข้าไป มันตายแล้ว สิ่งที่ตายแล้วเขาเรียกว่าศพ ที่เก็บศพเขาเรียกว่าป่าช้า เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเรียกว่าพ่อป่าช้า แม่ป่าช้าเคลื่อนที่ ทุกสิ่งที่ออกจากกายคนสกปรกหมด ไม่ว่าจะเป็นขี้หัว ขี้หู ขี้ตา ขี้มูก น้ำลาย เหงื่อ อุจจาระ ปัสสาวะ ทุกอย่างที่ออกจากตัวมนุษย์ สกปรกทั้งนั้น ไม่มีอะไรดี ยกเว้นความดีที่ตั้งใจทำกัน ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ละคนไม่วายเว้น ทำให้โลกสกปรกแล้ว ทำไมไม่รีบ กลั่นกายวาจาใจตนให้สะอาด เพื่อจะได้มีเวลาไปทำความดีกับเพื่อนมนุษย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สาม มนุษย์เกิดมาพร้อมความสกปรก คลอดจากครรภ์มารดาก็สกปรกทั้งตัว ทุกนาทีเซลล์ในกายตาย สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเซลล์ ทำให้ทั้งตัวเสื้อผ้า อาหาร บ้าน ยา ของใช้ ต้องพลอยสกปรกจากซากเซลล์ด้วย ทุกสิ่งที่ออกจากร่างกายไม่ว่าของแข็งของเหลว แก๊ส เว้นความดี ก็มีแต่สิ่งสกปรก ทั้งสกปรกไม่รู้จักตน ยังไม่พ้นทุกข์ เอาแต่สนุก ทำไม ไม่รีบกลั่นกายวาจา ใจให้สะอาด สรุปความจริงสามข้อที่เรามองข้าม หนึ่ง เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้จักอะไรเลย มาเรียนรู้ทีหลังทั้งสิ้น สอง เกิดมาพร้อมกับความทุกข์ สาม เกิดมาพร้อมกับความสกปรก เพราะฉะนั้น อย่าหลงตัวเอง ความจริงสามข้อนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดตั้งแต่ก่อนออกบวช ด้วยความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ พระองค์เลยทุ่มเทฝึกตัวเองมาตามลำดับ ท้ายที่สุดจึงค้นคว้าหาความจริงจนกระทั่งตรัสรู้ รู้จริงเห็นจริง ในสัพพธรรมและสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงครับ